<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายไหมพี่น้อง
คลิปเนี่ยถ้าลงบ่ทันก็ขออภัยเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้อง
ตอนนั้น ตอนนั้นตามพี่น้องตามผมเพื่อใส่
เพราะว่ามันค่ำพี่น้องเอ้ย
ที่ห้ามถ่ายคลิปแล้วโทรศัพท์ดับพี่น้องมันฮอด
โทรศัพท์ดับนางถ่ายบ่ได้โทรศัพท์นาง
ใครจะซื้อใหม่พี่น้อง
สิมาถ่ายพะดับปืบโทรศัพท์นางฮ้อน
ใครจะซื้อใหม่แล้ว
นางกำลังตำข้าวเบื่อให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย สิแบ่งมื้อให้
จะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วโทรศัพท์ดับมันฮอดพี่น้องเลย
ละสาวเพอนางบ่กินเนาะ นางกินบ่เป็น
โทรศัพท์มันดับซื้อใหม่แล้ว
นางนางถ่ายสิบโทรศัพท์ดับถ่ายปึบดับปับ
ใครซื้อใหม่ก็ได้ โทรศัพท์นะ
แกงใส่เห็ดบดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเครื่องแกงเนาะ แล้วก็มีไก่นำพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดบดปนเห็ดผึ่งเห็ดปวกน้ำเห็ดละโงกแหน่โอ้ยแกงรวมมิตรพี่น้องเห็ดละโงกเล็กหน่อยพี่น้อง แล้วก็เห็ดปวกแหน่เพราะว่าเฮาจงไว้แกงต่างหากเนาะเห็ดปวกเฮาซอยเห็ดบดใส่น้ำแล้วก็
ไก่น้ำได้พี่น้อง
มีเนื้อไก่น้ำพี่น้องเอ้ย
เอามาเฮ้ย
แล้วก็มีโปรตีนเท่าแม่น้ำพี่น้องเอ้ยเอา
เอาเฮ้ย
เรียบร้อยอ่ะ
เด้พี่น้องทำให้ต้มสบายริมมงได้พี่น้อง มาไว้ก่อนมา ล้างให้ลูกแล้วถูก
กันถ้าต้มใส่สมแล้วมันน้ำบ่แดงและน้ำขาว
อันน้ำยานางเขาซื้อมาทงละแปดบาทพี่น้องซื้อปักซองมาใส่ตู้ไว้ ทำแม่ก็สิบริแกงจะเบิดดอกไว้แกงใส่แกงหน่อไม้นำ จะเป็นฝีมือทำแม่พี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดเองของหมักเพิ่นเนาะของโปรดเพิ่น
แม่นี่มักพี่น้อง
แค่นี้นี่หมักเพิ่นว่าโอ้ย
กินซุมื้อก็ได้
โอ้สิหาไปคู่มือตายแม่เอ้ย ตายโลดสิใหม่ถ้าแม่เอ้ยสิให้อันหาไปคู่มือนะ
ไปพุ่นแหล้วโคกบ้านดงควงพุ่นคุมื้อคุมื้อ
โอ้ยข้ามาตีมันอยากหายอยากห้อง อีจอยน่ะจนสิโอ้ยเจแสดกเอ้ยอีเจแสดกเอ้ยอยู่ เพิ่นจะตายแห้งอะมึง
ตายหัวมัน
ยอมแล้ว
อืม
สาวจ่อยนะเพิ่นยอม
เฮ้ยเธอหนาคันกูไปมึงไปนำกูอีกดิ
บาย
น่ะ
เนี่ยก็ว่ายอม
บ่ได้ยอมเด้อ
อ่าทำไปมันมันสิบ่มีคลิปลงเลย
ฝนตกจังไปบ้านนี้นั่น
เนาะเฮ้ยจอยเนาะ ฝนตกจังไปเนาะ
เนี่ยพี่น้อง
ฝนตกจังพากันไป
แล้วว่าไฟมันก็บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเด้
เครื่องปรุงฮะพี่น้องเอ้ย อ่า
ฝนตกแล้วก็พากันไปมันจังบ่เมื่อย
นั่นเด้
มันฮอดแล้วโทรศัพท์ดับโอ้ยก็ซื้อเครื่องใหม่แล้ว
ข้าวเบื่อ ตอนไก่ อืมถ้าแม่บ่ได้พานลงบ่แม่บ่ได้พานเลยบ่
ว้ายมันจะไปผ่ามันยังอ่ะนะ
บ่ได้ผ่าเลยเป็นหัวเลยพี่น้อง
ไปผ่ามันข้างนอก
โอ้ถือว่าหลายเติบตัวนี้นะจอยเนาะ
ครับ
จังเมื่อส่งซะจอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งถ้าแม่แกล้งจังหน่อยแล้วก็สิเมื่อส่งซะจอยแล้วก็สิเมื่อพบพ่อกันยืนครัวซะจอยพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับลาสาวพุ่นแหละ เนาะ
ให้ให้เพิ่นผ่าเอา เพิ่นกินบ่เป็นแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เห็ดกะจะอีหยังอยู่ไสพี่น้องเอ้ยนั่งก็คือว่าหั่นแหละ สิไปแกงตะวายมันก็บ่แซ่บ แกงก็จักไผสิแกง คำบ่นางเองน้องนางก็เฮ็ดบ่เป็นแม่นางก็คือเห็นนั่นแหละใส่น้ำแม่ใส่ละโอนะ
แม่ แม่ก็แข่งลากพระ ลอย
คือถ้าแม่ก็จักสิเฮ็ดกินได้มื้อใดแหละ เฮ็ดไปซ้ำๆเฮ็ดกินบ่ได้เพิ่นว่า ใจเพิ่นมักใจอยากเฮ็ดใจอยากไปคันไปหาบ่หายซะ เฮ็ดเอาลงนะแม่แม่
ยังบ่ทันได้กะล่นเขาเบื่อแตก
ฮ้อน
น้ำน้อยโพดได้นี่
เอาไปข้างไพ่รถแม่ อ่ะ แล้วจังเติมอีก ลูกชายไปตึกปลาก็ได้ ไม่ใจหอบเห็นปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาขาว
ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่
โอ้ยเสียงเป็ดก็ได้ แกอันแกเผื่อสิเละเอาไปหน่อยสามสี่คนแก นั่งเป่าโทรศัพท์โอ้ยจะไปจอย เฮ็ดทางกระล่างเลยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ล้างเห็ดไว้แล้วเราก็มาล้างเห็ดต่ออู้ยเพื่อจะได้กินพี่น้องสิไปเข้าตู้เย็นเหม็นแกง
น้ำเอาไปบีบเอาโต
แห่งก็หาอยู่หากินยากพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กล้องนะพี่น้อง
ไปบีบเอา
ไปซื้อเครื่องใหม่แล้ว
โอ้ยมึงจะเอาเงินใส่ซื้ออีห่ามึง
ยังไม่ผ่านค่ะ
โอ้ย สอนอยู่ด้านนางผ่านเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่
สบายดีป้าลุงไหมล่ะ
สวัสดีป้าลุง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นได้หน้าตา มีหอดปลาพี่น้องเอ้ยปลาลูกชายไปตึก ปลาพี่น้องเอ้ยแกงว่าไอ้เหมือน สุดปลาที่ทูพี่น้องเอ้ย
ปลาเครื่องเห็ดเครื่องไก่
กะสิแบ่งให้ซะจอยบัดนี้พี่น้องกลับไปพบเพาะ กันต่ออยู่เฮือนนางเนาะ แบ่งไม่เท่าแน่พี่น้องเอ้ยแบ่งลงจังหันแน่เพราะว่าถือจุซุมเฮาเนาะได้บ่อนแบ่งพี่น้องเอ้ยแกงกับเครื่องหมออยู่พี่น้อง ฮ่าแล้วก็แบ่งอัน ลงจังหันแล้วก็ให้ สร้างกินมาเอิญพี่น้อง สร้างเห็ดสลา แล้วก็แม่กำลังสิแบ่งพี่น้องเอ้ย ปานขาพอๆกันเฮือนอิดจ่อยพี่น้องก็สิเอาเมื่อส่งมัน มันกำลังนั่งอยู่ตอนนี้ก็ได้
ไม่ใช่ละผ่าน่ะ
โอ้
สบายดีไหมพี่น้อง
แต่ถ้าเสายังบ่เห็นเฮือนพี่น้องเอ้ยโพดโพ ตัด พี่น้องเสาจ่อยขับรถพี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้อง
อ่า
เรื่องที่ตาพี่น้องท้าจ่อยพี่น้อง
เมื่อส่งอีจอยเฮ้ยมันลงคันธนาเว้ยลงคันธนาเว้ยคือเขาเปิดแล้ว
เออได้
บิดออกมาพี่น้องเอ้ย
น้อง อย่าลืมเด้อ ผัก เรื่องผักนี่นะมาให้จ่ายซื้อโทรศัพท์พี่น้องเด้อ
ฟังยังเลย อีเหี้ยเจอเขาก็ด่า
ก็จากพี่น้อง
เออเดี๋ยวพี่น้องเข้าใจพี่น้องเข้าใจมันบอกอยู่เนาะ
แม่น ทั้งว่ามันกำบริหัวพี่น้องเลย
สมาปีพี่น้องเขาอภัยที่เขาบอกหยาบคายในคลิปเนาะ
เออ
กับพี่ผ่านได้กะกะเพิ่มอภัยอะไรพี่น้องเอ้ยเอาเหรียญมาหัว
ว้าวลินพี่น้องว้าวลินน้ำซาซาจ่อยเด้อ
เพื่อหากระด่ากัน สมาปีตะด่าพี่น้องเอ้ย
ว้าวหยอกกัน แต่มัน
ผู้เสียงโหลดเจ้าดอกก็ฮอดเฮือนนางพี่น้องเอ้ย
ทั้ง ทั้งกำ
พอๆกันอยู่เฮือนนางเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งบริวารมันกับ ทั้งมันบริวารมันกับบริหัว
เออคำว่าก็บ่ได้หัว
แม่
นางวะ อะไรงัวพะยังบ่ทันเขาคอเขาแรงเนี่ยบอก
ให้แกแซ่บ
แกงกับแบ่งคือว่าแหละพี่น้องได้ปุละน้อยเนาะ
แม่
แบ่งจังหันกับถ้วยหนึ่งก็กินกับถ้วยหนึ่งแล้วก็ แบ่งลงบอลเพิ่นเฮ็ดเวียกอีกกับถ้วยหนึ่งแบ่งซะจอยกับถ้วยหนึ่ง <laughs> ละถ้วยละถ้วยแล้วก็เบิดพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ คนเดียวกินนะ
กินกินข้าวเดียวเลยกินพร้อมหอมมันอย่างแซ่บเนาะ
แต่ว่าห้ามบริกินหรือพี่น้องห้ามกินไม่ได้
โทษ บัดน้ำเก๊กฮวยน่ะนะคือกินได้คือแซ่บแท้
ของของหมักพี่น้อง
โอ้ของหมักประกอบฝาด คือสิบกขัก
นี่แต่ นี่แต่ข้าวแม่กินข้าวเจ้า
หอดเทือนสดจอยแล้วค่ะ
แล้วนะ
กะสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยแต่คลิปได้เฮาลงบ่ถึกเวลาบ่อันนั้นกะกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตามสภาพแวดล้อมมันแหละพี่น้องมัน <coughs> ถ้าสิไปลงมันก็มืดก็ค่ำไปไปพอสาวจอยอยู่เฮือนครัวไปแฮะนางเทมินเฮ้ยมึงถอดกระแจให้กูเด้อกูคันยานกูได้ย่างเมื่อ
อืม
ยันโจรมาหลัก
มันมีโจรค่ะ
<coughs> เอาออกไปหมวกมึงนะ ไป พี่น้อง
น้อง
เฮ้ยมึงบ่ได้เอาหยังไปติมื้อเช้านี่นะ
เสียง
เสียงกว่าเสียมกูมีแต่ห่อขาวมึงหั่นแต่ว่า
เขาเขาเขาอยู่เพื่อน
เออเอาเอาหมวกมึงนี่ นั่นเด้อนะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวนี้ <coughs> เอ้ามันมีไพ่อยู่ที่จอดเดี๋ยวนี้ คือบ่มีไพ่
บ่ได้เลยต่อไพ่
ฮะ
เลยต่อไพ่
เอ้า
ไพ่พอห้อยตัวนี้เพื่อนมัน
มึงดูพี่น้อง ยังบ่ทันมีพื้นมีไพ่เลย เอาไปเทใส่ถ้วย เฮ็ดหยังกินนาง
แกงทำไมอ่ะ
ป่าสิแก้วน้ำมันยามค่ำบ่จักติไว้จ่อยไปหาหวาย ฮะ
โอ้ยรู้เลย
ฮู้อยู่แต่ว่าบ่จักก็ยามมันยามมันสิมาไผไปหาโตนะ อืม
เพิ่นห้อยพี่น้อง
ก็ฮ้อนแล้ววะแกงใหม่ๆแกงใหม่ๆมันก็ฮ้อนแล้ววะ
แกได้ แต่ห้ากับบนหลักพี่น้องแต่แต่แม่มากแต่
ภาษาภาษาอะไร
บุซ่า
เรื่อง
อืม
บุษคาบุษาพี่น้อง
ผู้เดียวจะถ้วยบักใหญ่ได้พี่น้องหั่นกับตะบ้ากินหมด
แม่นพอดีสองคนสามคนบ่เบิดพี่น้อง
อืมผู้เดียวสองคน
เพราะห้ามบ่ได้กินได้
ผู้หน้าผู้เต็มถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เต็มถ้วยบักใหญ่ตักให้นางยันละซาบ่อิ่มแล้วก็กินสิห่อห้วยยำเช้ายำแลงบ่ได้หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ส่งทงยางคืน
ส่ง <laughs> ส่งลงย่างคืน
ขอบขอบใจเจ๊พี่น้อง
เออขอบใจเจมึงต้องขอบใจซีมือแม่กู
ขอบใจหลายๆ ขอบใจยายพี่น้องยายเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
จ้า จ้าอืม
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
จ้า
ไปเลยพี่น้อง
อืมอ่ะไปเลยกูยังบ่ไปกูยังบ่พอ
ขอบคุณค่ะ อืม
<laughs> แล้วใส่หน่อไม้นะ
ทาน
สบายดีพี่น้อง
อืมอืมปากแดงน้องกู
แกงมายามแรง
โอ้ยเขาเบื่อ แล้วใส่หน่อไม้น่ะ
ให้หมอเลย
มึงไปหาอยู่ห้วยโมงบ่
นี่นะกอกองกองนี่
ไปบ้านนี่ โอ้
บุได้ไฟ
ก็บ่แซ่บแล้ว เออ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 หมดหมดพี่น้อง
ทำมาต่อได้สวยหนึ่งเลย
อืมได้บางถ้วยหนึ่งอืม แกงแรงกันเรื่อยไว้จ้ำมื้ออื่น พี่น้องเอ้ย โอ้ผักแกงใส่ก็ได้มีพางมักบวบ ผักกินกับก็มีผักอันก้านกอง <coughs> บ่ย่านมาค่ะไปบ่มวยนี่
เดี๋ยวแล้วแสง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกลัวมันก็ได้ไผก็ยังบ่มีนะพี่น้องเอ้ยแต่แม่นสะอาดจ่อยเอ้ย
เขาไม่ได้จอดเห็น
น้องสาวเพิ่นกะสิแกงหน่อไม้
อยากขาดซ่านี่พี่น้อง
นั่งนั่งไปหาในกอสาวสุยนี่ว่าซั่นเอาไปบ้านแหนงมัน นะบรรยากาศค่ำๆพี่น้องเอ้ย
พี่พี่น้องหันหาซ่าได้
ออกมากลางคืนกูกับบ่กล้าออกมาแล้วเฮือนกับเฮือนห่างมีผู้นอนพี่น้องเอ้ย
เพื่อน เพื่อนหัวครับบ่ยัง
มึงบ่ย้านบ่จ่อยมึงออกมากลางคืน ฮะ
ฮะ
เฮือนกับเฮือนห่างมีผู้อยู่มึงบ่ย้านบ่
บ่ยังพี่น้อง
โอ้ยกูเลยย้านได้กู เฮือนบ่บอยทางใต้นะกูยังบ่โผล่ไปได้กลางคืนกูย้าน
บ่ยังพี่น้อง บ่มีหยัง
อืมบ่บอยบ่ได้อยู่กลางคืนนะย้านนะพี่น้อง โอ้ยเสียงขีดที่แอกห้องปันยับตกกะอะไรแอดแอด ออกมาส่งสาวจอยพี่น้องในใส่ห้องสุดรู้มันให้กูเบิ่งกูบ่ได้เบิ่งแต่หึง
อืม
อื
เสื้อผ้าพี่น้อง
มเถินเอ้ยขี้เดียดเด้ขี้เดียดห้องผู้สาว อืมมันยังอันนี้จอยกูว่าบ่ได้แม่นห้องนอน พี่น้องเอ้ยผู้
นะ
โพโพผู้เครื่องแต่งอื้อหือ
เออ เฮ้ยเนี่ยปักตู้เอ็นตายหลอกกูได้
ผู้มุ่งนางอะนะพี่น้องมึงกลางมุ้งติจอย
บอกแล้ว
มึงนอนแล้วมึงเปิดหน้าต่างติ
เอาพัดลม บอกแล้วอันนี้เขาพัดพัดลมมาเลย
คือบ่เปิดแล้วมึงย่านผู้ชายกันมาหา
บอกให้นะครับคุณนะครับคุณขึ้นมา
<coughs> ฮะ
ครับข้างคุณขึ้นเข้ามาคนนี้
มึงทางมันขึ้นก็บ่ให้เปิด
แต่พี่น้องเขามีพัดลมได้
โอ
มันยังบอกคู่กันอ้ยู่พัดลมเลย สอง
เอา อีนางบ่มีพัดลมบ่
บอก
ได้จังนอนได้แม่มึงอ้าวแม่มึงกับน้องมึงบ่มีพัดลมติ
มันมีมีมีซ้อนหน้าหนึ่งมั้ย
เอาละสาวนอนบ่ได้เปิดพัดลมติละสาว เออพัดลมหน่อยมีสองบ่คบกันสามน้องเพิ่นบ่มีอยู่ซั่น มันก็ฮ้อนแล้ว
เพราะอะไร
เพิ่นนอนได้นะเนาะอันบ่นอนน้องสาวเพิ่นหากบ่มีพัดลม แต่เฮ็ดบาปเนาะสู่โอ้ย
อืม
จะแม่นสะอาด
ใช่เรื่องอะไรครับ
อืม แล้วก็เฮือนครัวก็บ่ทันมีไผงมมืดแกงหน่อไม้มึงดูพุ่น แม่เพิ่นก็บูชาอยู่พี่น้องเอ้ย ภาษาเพิ่นบูชาอยู่ <coughs> อืมออดแอดออดแอด มือได้สัตว์พัวสิลงมาน่ะนาง
อย่างประมาณดำหน้ากูแหละ
เออสิลงมาเอาโต อืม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  อืม มึงกับไพ่บ่มีกับงมแกงขำมืดแท้เนาะ
มากลับมาแล้วครับ
อืม เหมาะว่าน่ะค่ะ นี่เด้เตากับหินหินอย่าพ่นมาน่ะพระเปียกได้นี่น่ะ
อืม
คันบ่ย่อขึ้นวางผู้ ผู้ ดิ มาเพาะน้องสาวแกงหน่อไม้ ตำกระเบือจะเปิกเปิกยังงมมืดตำ
โอ้น้ำลายถั่วเลย
<laughs> เท่ลงกระเป๋าหูน้ำลายโพด <laughs>
ป่าเถอะ
มึงพอได้ยานางเคี้ยวมาแต่ใส่
โอ้ยไปเอาลำเพื่อนป้า
ผู้ไปคอเอาคำเมิดมึงดูไป
หนังย่างเราสมเลย
แล้วอันนั้นมัน
คอเอาผูกยางไปผูก
เป็นเป็นเป็น
<coughs> อืม ฝนตกนี่ลำบากอีกแล้วลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างถ้วยบ่ได้
นะไอ้เส ขึ้นครัวตรงนี้
ห้องน้ำตกลงอยู่ไส
ในห้อง
เออ
ประชาห้อง
ตกลงได้แล้วใช่ไหม
อืม
อืมพี่น้องตกลงได้แล้วสันสิอวยไปพูดบ่อวยมาแล้วหาได้เขานี่ พี่น้องตกลงได้แล้วเด้อ
ก็เลยขึ้นครัวตอนนี้
มาพักน้ำกันพี่น้อง
มีสามต้น
อืมตัวนี้สิเป็นเฮือนครัว
มีขึ้นครัว
ต้องสิขานห้องเห็นห้องน้ำทั้งน่ะ
ต้นแม่ห้องน้ำห้องน้ำกับประตูเด็กกับประตู
อืม อืมโอเค
ต้นนะครับ ห้องนอน
อืมอ่าห้องนอนมึงกับไผอีกบัดนี่
นี่ น้องสาว
เออ
ตัวนี้ห้องน้ำนี่
ห้องนอนน้องสาวอืม
ตัวนี้ห้องน้ำ
เออจ้ะ
ขันห้อง
จ้ะหญิงจอย
เราพูดต่อ
จ้าห้องน้ำจ้าหญิงจอย
นะ
อืม มันมืดแล้วตอนนี้บ่เห็นหน้ามึงพี่น้องเอ้ย
อ่ะไปพี่น้องไอ้บ่ได้บ่ได้หลายเมื่อได้พี่น้องได้สามมื้อ
เอามึงดูมันไหลหาเมื่อเลย
สามมื้อเพิ่นพี่น้อง
<laughs> พี่น้องอีจอยเอาไหลหาเมื่อหาเมื่อกันเด้อพอพ่ออังคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
อืม มันสามมื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมยันผู้บ่าวลัดสีกูบ่เฮ้ย
อืม
อืมมึงกับห่วงกูอยู่ซะงามึงกูเมื่อก่อน
ขอบเสียพี่น้องขอบใจเสีย
อืม
ขอบเสียอาบน้ำให้
มือหน้าพอกันเฮ้ยพอกันอยู่นนสูงเฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นะเสียมนะ
สบายดีพี่น้องเด้อ
สิบพัน
ด่ามมันนี่
อืม
อืม
ถ้าขัดนะ ตัวเดียว
ผิดพลาดประการใดในขีดไปได้กะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสาหาความสุหาเด้อ
เข้า
กะคอมเมนต์ตีส้มมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ตัวนี้ สิบ
อ้างด้ามเสียมพี่น้องเอ้ย เออปูน
นาง
จากเมืองสิพานไปอีกอยู่ไปเมื่อให้กูเมื่อก่อนคำเลย
สองดวงข้าว ขอบใจขอบใจละลาย
จ้า